โอเค ก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านที่หนึ่งครั้งกันเข้าสู่รายการเซชั่นอยู่ผมและเป็นเกมที่ชื่อว่า Alchemist The Potion Monger นะผมก็เกมนี้เป็นเกม demo นะครับผมมาลองเล่นไปพร้อมกันเลยเพราะว่าไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับเกมนี้เลยนะผมเขาส่งมาให้ลองเล่นนะครับผมป่ะ ขั้นแรกเลยเนี่ยเขาบอกเลยก่อนว่าถ้าเป็นเสียงไอหรือกระแอมติดไปในคลิปเนี่ยไม่ได้แปลกใจ ผมยังไม่หายโควิดดีนะครับผมป่ะครับ อันนี้เริ่มต้นด้วยระดับความยากก่อนนะผมเราเป็นระดับเริ่มเบื้องต้นนะผมไม่มีการตายหรือว่าจะเอาแบบ แนวแบบว่าเราเป็นนักแปลธาตุที่ชำนาญแล้วเนอะก็คือแบบทำให้เกิดความสมดุลระหว่างการต่อสู้การสร้าง craft ยาอะไรพวกนี้เนอะ เกมนี้มีต่อสู้ด้วยเหรอ ผมขอลองธรรมดาก่อนละกันเนาะเพราะเป็นเกม demo ด้วยเนอะ มีให้เลือกหลายอย่างฮะ อ๋อมีหัวใจมีความสามารถมีเลือดมีอะไรบอกด้วยนะผมอืม move slow แต่เลือดเยอะงี้เหรอ earn more money จะเป็นมันใช้ตังค์เยอะขึ้นอ๋อแต่ละคนก็จะแบบมีความสามารถแตกต่างกันเนอะผม นี่ดิ Fast skill level up นะผม Shorty Potion Effect ยิ่ง skill ไวแล้วก็ต้องยิ่งแข็งแกร่งป่ะ stack เลยไป Dog name เฮ้ย มี dog name ด้วยโลมาแล้วกัน ไปเริ่มเลยผมเดี๋ยวดูเกมเป็นยังไงวะน่าสนใจวะ มาถึงเรามีน้องหมาเดินนะผม
Every story has a beginning.
เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้น อะไรอะ New Home นะผม Open the door เปิดประตูซะ โอเค กด E เพื่อเปิดประตู อ่า
Acquiring a home should be a solid start.
นี่คือบ้านของเจ้าเนอะมันจะเป็นแหละอ่า ไปเอาไอ้นี่ขึ้นมา โอเค unpack place sleeping mat วางเตียงลงเพื่อจะเป็นแหล่งที่เอาไว้นอนเนอะ ชั้นบนดีวะ เอ้าลงขึ้นไม่ได้ นี่มีห้อง อันนี้ห้องอะไร อ๋อในหลังบ้าน อันนี้ดูมีห้องแบบวางยงวางยาไม่น่าได้นะผม อันนี้คืออะไรหน้าบ้านปะ อ๋อ นี่ไงห้องนอน นอนตรงนี้ได้ นี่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 หาที่นอนดีๆหน่อยเถอะ อ่ะ unpack some more ไป unpack ที่เหลือนะผม อึ๊บ อันนี้กล่อง แน่นอนว่ากล่องก็ต้องหน้าประตูอย่างนี้ปะ อ่า นี่หันทางนี้ นี่ล่ะ ไป unlock ไปอีก unpack อันนี้เป็นโต๊ะเหรอ โต๊ะ โต๊ะปรุงยาหรือเปล่า นี่ครับ วางชิดไป
Making a new place your own
โอเค
can be an exhausting task.
แล้วก็ ไปเอา ไปเอา ไปเอาเลย ไปเอาหม้อมา หาที่ตั้งหม้อซะ แน่นอนว่าถ้าเกิดจะเป็นหม้อมันก็ต้องมาเวนี้ครับ อืม เรียบร้อยแม่น โอเค เอาให้ครบ เอาให้ครบ เหลืออะไรอีก อันนี้บาง item ต้องวางบนโต๊ะเท่านั้นนะผม อย่างเช่นอันนี้เป็นหลอดยานะผม ได้ได้ อันนี้คืออะไรหลอดยาเหรอ อ่าอ่าวางบนโต๊ะ แปลว่าผมจัดที่ได้ดีนะเนี่ย นี
Home sweet home.
่ Grab the recipe อ่า เอาสูตรนะผมบนรถเข็น โอเค สูตร Weak Health Potion ก็คือยาฟื้นฟูเลือดขนาดต่ำนะผม
Rough journey has taken a toll on our protagonist's health.
โอเคเลือดเหลือ หนึ่ง ขั้น แรกเองไปครับ ยาเติมเลือดเองก่อนซะ เฮ้ย เกมน่าสนใจว่ะ ยังไงอะกด J อืม กดพินสูตรเอาไว้ซะ อืม ไงต่อ อ่ะ พิน โอเค กด E C แล้วไงต่อ กดแท็บ เพื่อดูสายการครับ กดไปดูที่ใบไม้นะผม คุณจะต้องอัพสายนี้กันมาก่อน อ่า อันนี้เหรอ สายการรักษานะผม <coughs> แล้วก็ปิดหน้าได้เลย ขั้นแรกไปตามเขาเรียกนะคอมโพไอเข็มทิศ เพื่อหาสมุนไพรนะผม สามสิบเจ็ดกิโลเอาเอ้ยสามสิบเจ็ดเมตร กิโลบ้าเลย วิ่งไปเก็บสมุนไพรก่อนโอ้ยหาสมุนไพรเองว่ะ ชอบเกมแบบนี้ว่ะ โอเค ทีนี้ก็เอากลับไปปลูกเหรอ ไม่นะ ไม่น่าใช่เอาไปปลูก โอ้ยมีบอกสูตรด้วย อืม อ๋อ อันนี้เหรอ ทำยังไงอะ ทำยังไงวะ Go to copper อ่ะ กดแท็บ กด E เพื่อใช้ อ๋อ ใส่เข้าไป Speed up Speed up ได้ผงออกมา เอาผง อืม หืม ใส่แม่งเลยแล้วกัน นึกไม่ออก เอ้า เก็บหม้อนี่ <coughs> ยังไงอ่ะ
It was finally time to brew some potions.
อ๋อ ได้เสร็จแล้ว โอเค โอ้โห มีบอกต้องทำสูตรยังไงด้วยเหรอเนี่ย อืม โอเค ลากซ้ายขวาอย่างงี้เหรอ อืม สูตรไม่ทำอะไร อ่ะอ่ะอ่ะแอดเข้าไป เริ่มการคน อ๋อ มีบอกนิดหน่อย อ๋อ ต้องดูฟอง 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 ได้แล้วครับ โอ้ยากว่ะ กด F เพื่อกิน อ่ะ ทำเองกินเอง
It seemed our hero was not the only one hurt during the journey.
นักเลงพอ ว่าไงนะ สัตว์เลี้ยงก็ป่วยเหรอ เพื่อนตัวน้อยป่วย ไปหายามารักษาเพื่อนตัวน้อยเร็ว โอ้โห น้องหมาป่วยครับโอ้โหทำไมน้องหมาป่วยยาเยอะจังวะ หมาป่วยเหรอคนป่วยเก็บหนึ่งต้นหมาป่วยเก็บสมุนไพรเป็นสวน นี่แหละสุดยอดสมกับเป็นคนล็อกหมา กดแท็บสิ อืม อ่ะ ยังไง Green Herb to demand Oh look at the mortal อ่ะฮะ ไปที่คกเหมือนเดิม Speed up speed up speed up โอเค Green Herb เหมือนเดิมเหรอ อ่ะลองใส่ดู คนเลย มา นี่ล่ะผมมองทัน นี่ วี มาเลย ยาเกรด S <coughs> ได้แล้วครับ อันนี้เหรอ ให้น้อง
And there were roommates.
เรียบร้อย ลูบหัวได้ โอ้เยี่ยมลูบหัวน้องได้เก่งมากเจ้าโลมา มีคนเคาะประตูครับไปต่อประตูแล้วอ้าว
And
อุ้ยตกใจหมา
Torres Benny.
หูหน้าตาเขาเป็นมิตรเลย
To string the double come on.
เขาบอกว่าเขามายินดีต้อนรับคนที่มาใหม่นะผมอ่าฮะ
Monday Bornking to Chavo.
ฉันชื่ออีฟนะผมเป็น trader เป็นพ่อค้านะผมอยู่ที่อยู่เกาะแห่งนี้ ฉันคิดว่าสินค้าของคุณน่าจะมีประโยชน์นะ ผม
I'm sick not I evil.
อย่าคิดมากฉันไม่ได้ขายยาเหมือนกันหรอกนะ
Nor than the man.
อืม แล้วก็เขาบอกว่าเขาอ่ะ การมาเยี่ยมของการมาเยี่ยมของเขาอ่ะไม่เคยมามือเปล่านะผมใช่แล้วฉันมีบางอย่างให้คุณ
A guest who comes empty-handed does not deserve a warm welcome.
รับนี่ไป รับของขวัญอ่ะรับรับรับ
Sing.
เขาบอกว่าโคกสูตรยาที่ฉันนำมาเนี่ยน่าช่วยให้คุณสามารถที่จะ ทำยาได้เนาะแล้วก็ อะไรอ่ะ
The stringing travel Wesley.
ไม่เข้าใจความหมายเหมือนกันวะ แล้วก็ฉันรู้สึกประหลาดประหลาดใจเหมือนกันนะที่มีคนมาซื้อบ้านในที่ที่แบบมีเถาวัลย์รอบๆอย่างนี้นะผมอืม แล้วพบกันใหม่แล้วกันนะหวังว่าจะได้ร่วมงานกันนะผม เขาให้อันนี้มาครับเป็น ที่ที่เป็นครกแบบครกไม้ อ่ะ กด J Miss Mystic Mystery Potion ทำไงอ่ะ Open Wood Mortar มันมี Wood Mortar ด้วยเหรอวะ นี่เหรอ อุปกรณ์ อ๋อ มีอุปกรณ์หลายแบบ มี copper กับมี wood Wooden Mortar ก็จะทำแบบอะไรก็ไม่รู้ได้นะผม อืม ไปดูว่าหมาเห่าอะไรอ้าวหมาเห่าอะไรอะ ว่าไงลูก ที่ผ่านแล้วอะไรเนี่ย มานี่เร็ว หาอาวุธเพื่อไปต่อสู้กับมันอ้าวชิบหายแล้วกูจะหาอาวุธจากไหนอะ ถ้าตามหมาไปจะสามารถหาของมาต่อสู้ได้อะแต่มันแมปมันบอกแบบมันบอกเราแล้วนะว่าต้องไปเอาตรงนู้น ทางนี้เหรอ ใช่เหรอน่าจะใช่แหละเห็นไม้วางอยู่ ชัวร์เลย มาครับ นี่ใช่ไหมไม้ แล้วมันมีไม้วางอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ยเกมน่าสนใจนะคอนเซปต์เกมดีมากเลยอ่ะ ผมสนใจว่ะ เกมนี้มันน่าสนใจแบบน่าสนใจอย่างแท้จริง ไปไหนแล้ววะ ไฟครับผม นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ ไหวว่ะไหวว่ะ ได้เลยมา Send your dog send dog your home ไปส่งหมากลับบ้าน Build the mystery potion เอาแล้วถึงเวลา เอาอะไรก็ไม่รู้ไปบดทำยานะผม อ่าใช้อันนี้ Speed up เหมือนเดิม Speed up ไหนดูสิ Rotten carrot แครอทเน่านะผม อ่ะ มาลองมาลองหันซ้ายหันขวากัน มาเลย มาเลยฟองไหนก็มา ได้แล้วยาอะไรก็ไม่รู้ อะไรอะ ปายาตรงนี้ไป ใกล้ๆเถาวัลย์นะผม ไหนลอง มันคือยาอะไร นี่เหรอเถาวัลย์เนี่ยเหรอ อ้าว เอ้า ให้กินเหรอ โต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  อะไรอะไรมาอีกรอบเหรออ๋อมีมีให้คนทำพลาดอย่างเราเราอยู่ด้วย เขาคงคิดแล้วแหละว่าต้องมีไอ้บ้าสักคนหนึ่งที่แม่งแบบเอาไปปาใส่เถาวัลย์อย่างนั้นนะ โทษทีครับผมเองฮะ มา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 คนใหม่คนใหม่ อืม มามามาคนใหม่คนใหม่ มาเร็วมาเร็วเอาใหม่ ขอเร็วๆขอเร็วๆ เฮ้ย สายฟ้าเฉยเลย มีท่าแปลกด้วยเว้ยมามาใหม่ <coughs> เมื่อกี้มันต้องเข้าใกล้แล้วกดกินเว้ยมันไม่ได้ให้ปลาเว้ย มาครับ รอบนี้เข้าใกล้แล้ว ซด หรือโอ้โหอ้วกใส่
Delicious juice.
โคตรบาป ทอคืออีฟอินทาวอ๋อเอาไว้ไปไป เฮ้ยอะไรอะดอกอะไรไม่รู้เก็บเก็บหมดอะเก็บไม่สนใจ ในทางไปเมืองวะโอ้แต่มีหงมีเห็ดอื้อเลยนะแปลว่ามันต้องมีแบบทำยาสูตรแปลกๆอีกเพียบ โอ้ยเกมน่าสนใจจัดเลยวะ อะไรอะ Every unknown effect element สัตว์แต่ละตัวมีธาตุด้วยนะผมแล้วก็จะมี quest ทางขวาบนให้เลือกทำหลายอย่างเลยให้เลือกทำเองอ๋อ คุณสามารถเรียกน้องได้ถ้าเกิดแบบอยู่ไกลเกินไปเอ้ยใครอะ หวัดดีครับ อ้าวว่าไงคนแปลกหน้าอ่า เขาเป็นนายพราน <coughs> นี่บ้านของเขาหนุ่มอ๋อขอโทษที เอาของให้น้องเหรอ เพื่อเอาของไปเก็บเหรอ อะไรอ่ะ เอ้า น้องแหลกเหรอ อ๋อน้องบอกได้ว่าคืออะไร นี่คืออะไรนี่คืออะไร อันนี้คือดอกไม้ไงไอ้มนุษย์นางโง่ เอ็งรู้อยู่แล้วโอ้โหด่ากูด้วย ไอ้มนุษย์นางโง่แกรู้อยู่แล้วว่าคืออะไรแกถามฉันทำไม มันมันโลมาได้กล่าว เขาบอกให้เราไปหาอีฟที่เมืองอีฟอยู่ไหน ว้าวว้าวว้าวอุ้ยอะไรอะ โลมานี่คืออะไรดมดิดมดิ อุ้ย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  โลมาบอกว่าไม่รู้เว้ยคืออะไรก็ไม่รู้อ้าว
Good stuff. Good stuff.
จะตุยว่ะ มันคือขนมปังขึ้นลากับแอปเปิลขึ้นลานะผม เจริญจริงๆ อันนี้มะพร้าวชัวร์ โลมามะพร้าวนี่คือลายดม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  ฟุตฟิตฟุตฟิต มะพร้าวไงมนุษย์ มันมันมันเป็นยาว่ะเฮ้ยมันฮิวได้ว่ะเฮ้ย coconut เป็นอะไรที่ฮิวได้เหรอ น้ำมะพร้าวสามารถฮิวได้ อันนี้อะไรอ่ะกิ่งไม้อันที่สอง เราจะมีกิ่งไม้ทำไมหลายๆอันวะ ไม่รู้เหตุผลใดๆ แต่เกมนี้น่าสนใจมาก น่าสนใจสุดเลยเป็น demo ที่ดีว่ะ ชอบเลย กลับไปทำยาเติมเลือดหน่อยไหมรู้สึกว่าเราเสียเลือดเยอะจัด อะไรอ่ะ จะตายว่ะ ผมจะตุยว่ะ ผมคิดว่าผมสู้ได้แต่ผมสู้ไม่ได้ว่ะ ต้องกลับไปทำยาแล้วแหละ <coughs> มาแล้วกลับบ้านดีกว่า เอานี้ก่อน น่าจะเนี้ยพอแล้วจริง ไหนลองทำยาแบบแน่นๆดิ ขอยาแบบยาแน่นๆน่ะ <coughs> อ่ะ อุ้ย ถ้าเกิดรถไฟไฟสับระเบิด มีโอกาสที่ยาจะระเบิด ถ้าเกิดเราใส่สมสมผิดพลาดนะผม ใส่เยอะก็ไม่ได้ โอ้โห สูตรเป็นหนึ่งต่อหนึ่งว่ะ ต้องคนเลยโถเอ้ยเอาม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 า วี ขึ้น ซ้าย ลง ขวา มั่วละ
Masterful creation.
อ่า เพิ่มเลือดมานิดนึง มันมีสูตรนี้เหรอวะ มันมีสูตรบ้าอย่างนี้ด้วยเหรอ Don't look taste but you have to eat it but you can and should build some potion within อืม ลองดูแล้วกัน
A step backward is sometimes a step in the right direction.
โอ้ ระเบิด มันมั่วว่ะ สูตรมันมั่ว How to รู้สูตรอ่ะ เราจะรู้สูตรได้ยังไงวะ ว่าไหนคือสูตรอะไรวะ กด J เหรอ นี่เหรอ นี่เหรอคือการดูสูตร อ่า Wait Receive สูตร Potion of Toxic Breath เมตรสอง อ๋อ คือมันแต่ละสูตรยาจะมีบอกว่าต้องใช้อะไรประเภทไหนบ้าง อย่างอันนี้ก็คือ อย่างอันนี้ทำมาเพื่อที่มันจะกลายเป็นแบบยาอ้วก เราจะได้พ่นอ้วกออกไปเพื่อทำลาย ทำลายไอ้เถาวัลย์นั่น อ๋อ Potion of Toxic Breath มา Toxic Breath ดอกที่สอง เราจะไปเมืองครับ แล้วตรงนี้มันปิดทางไว้ เราต้องทำไงครับ บู อ่าเบะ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  สุดยอดว่ะ เกมมันน่าสนใจจริงๆนะแบบไม่แกล้งเลย ทางทางนี้ครับผมเราจะไม่ยุ่งกับสลามเพราะเราเจ็บตัวสลามมาเยอะ ผมจะวิ่งทะลวงไปเลย นี่เหรอหมู่บ้านโอ้ยนั่นกล่อง นักสำรวจนักสำรวจอย่างเรานี่คือเห็นกล่องนี่คือแบบไม่ได้นะ ไม่ได้เลยนะ ก่อนจะไปหาอีฟนี่ต้องหากล่องก่อน กล่องอะไร ล็อกวูกาก โอ้ยคนที่นี่เป็นไอ้นี่หมดเลยเป็นเป็นแบบ furry หมดเลยเป็นแบบอ่ะ ประตูวาร์ปบ้าน what the คือเราสามารถมาบ้านก็ได้แล้วก็ไปกลับนี้ได้เหรอ โอ้โหมีปุ่ม M ก็ไม่บอกโอ้โหบ้านอยู่นี่อันนี้คือเมืองนะผม โอ้ยน่าสนใจโคตร ทุก for sale มีอะไรขายบ้างจับ Compost bin Copper Mortar มีหลายอย่างมีหลายอย่างให้เล่น น่าสนใจมาก
Min walda meine compare
นี่เหรอ quest อ่า
Mein sick
The funny types.
มาหาแล้วผม
Mein sick knock and God with is been grinned on mein sick knock a lord in the met use my reclogging.
อืม buy the free receive ซื้อสูตรฟรีไปสิ Potion of Habit อ่ะอ่ะซื้อซื้อซื้อ Potion receive ว่ะ ขายได้ไหมมีขายปะปุ่มขายอ่ะ อืม Create a total version Increase the gem wage Potion of Habit เพิ่มมูลค่าของอันนี้เหรอ ของอัญมณีเหรอ อ๋อ เฟอร์นิเจอร์ ของเล่นเยอะจัดนะครับ Stand for sale เฮ้ย เราสามารถซื้อร้านค้าเพื่อมาขายได้ด้วยนะเว้ย You been middleman อันนี้อะไรคนขายหมวก อืม ทุก for sale ขายไม่ได้เหรอ อยากขายอะ ทุกอย่างสำหรับการขายเนาะ แล้วก็กลับไปทำยาก่อน โอเค ผมว่า demo ประมาณนี้น่าสนใจมาก ระบบวาร์ปเป็นไง วืบกลับมาบ้านแล้วนะผม แล้วก็นี่ ได้อะไรมาไม่รู้ วางตรงไหนได้บ้าง นี่เหรอ นี่เลยครับ หอ weak potion rare stone ที่ได้จากการขุดเหมืองมา มันสามารถอะไรนะ เป็นสมบัติของของอะไรของของแบบนักเล่นแร่แปรธาตุเลย เฮ้ ให้ความช่วยเหลือในการสร้างสูตร craft ต่างๆขึ้นมา อืมทำให้เจ้าของมองเห็นส่วนผสม และเครื่องมือที่จำเป็นในการสร้างยานั้นๆได้ อ๋อ เพียงแค่โต้ตอบกับหินเราจะรู้ได้เลยว่า อันเนี้ยต้องทำอะไร อืม Pin the potion สมมุติว่าเราอยากคราฟสูตร อันนี้ อ่ะ แล้วเราคุยกับมัน มันก็จะบอกว่า อืม เอาอันนี้ ไปใส่อันนี้ แล้วก็อันนี้ไปใส่อันนี้ อย่างนี้เหรอ แล้วก็ แอดเข้าไป อย่างนี้ wrong เอ้า ทำไมอ่ะ ก็คุณบอกให้ผมใส่อย่างนี้ ผมก็ใส่มันก็ ระเบิดบูม
We learn from failure, not from success.
ก็คุณบอกผมอะ <laughs> ผมจะรู้ไหมเนี่ยของหมดแล้วเลยนะประเด็นอะ เอาใหม่ อ่ะไหนลองทีอัน ไม่เข้าใจไหม อ่ะ อันนี้ก่อน หรือว่ามันได้เลยทีเดียววะ เอ้ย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  มั่วมั่ว ได้ปะ ก็ได้แล้วนี่ ทีเดียวก็จบแล้วนี่ แล้วจะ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 ไปบอกสองสูตรว่าไอ้บ้าโตเอ้ย แล้วนู้นต้องทำสองอัน โอเค แต่เกมประมาณนี้น่าสนใจมาก ผมบอกเลยเกมน่าสนใจมาก เดี๋ยวเราต่อครั้งหน้าละกันทุกคนเนี่ยเกมที่มีชื่อว่า Alchemist The Potion Monger นะผม ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นายปรินเซชั่น ถ้าเกิดชอบอย่าลืมก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์กันเยอะๆนะผมเพื่อที่บอกไว้ขึ้นนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้ บ๊ายบายครับ โอ้ น่าสนใจจริงๆกว่าเกมเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย